เงินกันเองหรือเปล่ายาย
คอมทำงาน แต่จับมันก่อน คอมทำงานนะครับผม ท่อฮ้อนบ่ ท่อก็ฮ้อนอยู่นะครับ ท่อฮ้อนปกตินะครับผม อาจจะมีน้ำยากันเดี๋ยวผมก็ต้องวะลองวัดน้ำยามึงนะครับ ตรงนี้เออ เดี๋ยวผมต้องวัดน้ำยามึงแล้วกันเดี๋ยวขอวัดน้ำยามึงคอมทำงานปกติเนาะ โอเคครับ แต่ว่าคอม ฟังมึงแล้วมีเสียงดัง มีอาการเสียงเสียงดังอยู่ครับคอมก็ได้ แต่ เย็นอยู่นะครับน้ำยาไหลกลับนะครับตัวนี้ ท่อท่อน้ำยาไหลกลับ ท่อไหลกลับนี่นี่เย็นนะครับแต่ว่าท่อ อ่าท่อทางออกเนี่ยฮ้อนนะครับ ผมว่ามันต้องเย็นอยู่นะครับมันฮ้อนแหงอยู่นะครับผม เดี๋ยวจังใดก็ต้องวัดน้ำยาเบิ่งนะครับ ผม อ๋อ แต่ว่า ในตู้ตู้แช่เนี่ยเจ้าของเพิ่นบอกว่ามันบ่เย็นนะครับมันบ่มีเกล็ดน้ำแข็งเลยนะครับ จับเบิ่งเย็นอยู่นะครับแต่ว่าบ่มีน้ำแข็งนะครับมีบ่น้ำแข็ง น้ำแข็งมีนะครับนี่ แต่น้ำแข็งเห็นมีอยู่นะครับก้อนน้ำแข็งเนี่ย เป็นก้อนน้ำแข็งอยู่นะครับเนี่ย ผมบอกมันบ่เย็นนะ หรือว่าคอมมีสองตัวก็บ่แน่ใจปะ หรือว่าคอมมีสองตัวบอกบ่แน่ใจนะครับมีปลั๊กเดียวก็ต้องมี มีคอมตัวเดียวไหมมีปลั๊กเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดฝาเบิ่งตัวนั้นอีกนะครับมีบ่ บ่แม่นเนาะอันนี้ อันนี้เป็นช่องเสีย บ่มีนะครับมีคอมตัวเดียวนะครับ เสียมีเส้นนะครับมีคอมตัวเดียว มันเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันเย็นอยู่นะครับผมแล้วมันเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าบ่เย็นนะครับ หรือปกติมันเย็นกว่านี้บ่ฮ้อนแห้งนะครับท่อตรงนี้ฮ้อนแห้ง นะครับ ท่อ ท่อคงค่อยฮ้อนนี่จะฮ้อนแห้งนะครับตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหงื่อนะครับเป็นเหงื่อ จริงแล้วตรงนี้ต้องเป็นเหงื่อนะครับน้ำยาอาจจะเกินก็ได้นะครับ มันเย็นฮอตตัวนี้เลยนะครับผม อืม มันเย็นฮอตท่อทางกลับเลยนะครับเย็นแต่ว่าเป็นเหงื่อนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายแล้วผมจะวัดน้ำยามันก่อนนะครับผมนะ โอเคครับ เอานะครับบาทนี้ อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตอนนี้ผมตอนนี้ผมต่ออ่า ต่อสายเกตนะครับ เข้าที่หัวสอนนะครับมาเบิ่งนะครับน้ำยานะครับ ผมว่าน้ำยาไม่มีนะครับน้ำยานี่ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็น มันเป็นเหงื่อนะครับ ผมผมว่าน้ำยาจะเกินนะครับ ถ้ามีเหงื่อนะครับ ผมจะลองปล่อยน้ำยาออกจักหน่อยนะครับ อ่า ผมจะลองปล่อยน้ำยาออกจักหน่อยนะครับ ผม อืม ผมจะไม่ให้มันเป็นเหงื่อนะครับ บางทีน้ำยาอาจจะเกินก็ได้นะครับ ถ้าเติมหลายก็ ถ้าเติมหลายมันก็ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ่เย็นนะครับ ผมตรงนี้ผมจะปล่อยออกจักหน่อยเนาะ ลองเบิ่งนะครับ มันจะเย็นขึ้นบ่นะครับเอาละครับบัดนี้ผมได้ทำการปล่อยน้ำยาออกจักหน่อยนะครับ เพื่อให้ตรงนี้บ่ให้เป็นบ่ให้เป็นเหงื่อหลายนะครับ นี่ ให้ตรงนี้บ่ให้มันมี บ่มีน้ำบ่มีน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อให้ความเย็นมันย้อนกลับไปหาตู้นะครับ แต่ว่าจับเบิ่งตรงคอยฮ้อนนะครับ ท่อทางออกนะครับฮ้อนจัดนะครับ แสดงว่าคอมทำงานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เพราะว่าผมมาเบิ่งตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เปิดเบิ่งตรงนี้ก็ บางทีก็อาจจะเกิดจากอากาศร้อนจัดนะครับ ผมจับเบิ่งตรงนี้ก็เย็นอยู่นะครับ มันยังมีน้ำแข็งอยู่นะครับ แสดงว่าคอมทำงานปกตินะครับ แต่ต้องเบิ่งไปซะก่อนนะครับ เบิ่งไปซะก่อนเรื่อยๆนะครับ ผม อ่า ปิดให้สนิทก่อนนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมเบิ่งอีกสักพักหนึงก่อนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันดีขึ้นนะครับ บ่บ่เป็นบ่เป็นความชื้นนะครับบ่มี บ่มี บ่มีไอ้น้ำเกาะนะครับตัวเนี้ยท่อตรงเนี้ยนะที่เย็นอยู่แต่บ่มีไอ้น้ำเกาะแล้วนะครับ ให้ความเย็นนั้นมันย้อนกลับไปหาหาช่อง ให้ตรงคอยเย็นมันนะครับ ผมเนาะ เมื่อกี้ผมปล่อยน้ำยาออกจากหน่อยเดี๋ยวผมทำการปิดฝาก่อนนะครับ ผมเบิ่งจักหน่อยก่อน อ่า แต่ว่าตรงคอยฮ้อนนี่ยังฮ้อนจัดนะครับ ตอนนี้ ฮ้อนแห้งดีจับมือจับอะไรแล้วพุ่งนะครับ ถ้าตรงคอยตรงคอยฮ้อนเนี่ยมันฮ้อนแห้งนะครับ ก็แสดงว่าปกตินะครับ มาจับเบิ่งตรงทางก่อนที่จะออกเอ่อ ไอ ตรงที่จะออกแคปทิวนี่ก็ มันก็ความร้อนมันก็จะลดลงนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮ้อนแห้งนะครับ มันผ่านคอยฮ้อนผ่านพัดลมแล้วมันก็จะเย็นลงนะครับก่อนที่จะออก ออกไปยังตัวไอตัวเนี้ยตัวเดอร์นี่นะครับ ผม อ่า เดี๋ยวผมขอเบิ่งสักพักหนึ่งผมก็ สิปิดฝาไว้นะครับ ผมว่าโอเคแล้วล่ะซำนี้นะครับเนาะ แต่ใดก็ต้องเย็นนะครับ อาจจะเกิดจากความอากาศร้อนก็ได้นะครับเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนครับวันนี้